ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ ในส่วนของตัวเพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ เพจสำรองของเรานะครับ ก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอกันได้นะครับ หรือสามารถแอดไลน์ที่เราขึ้นให้ได้นะครับ ก็สามารถสแกน QR code ได้นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวมีดดาบนะครับ มีดดาบอีกครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับจะเป็นมีดดาบไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กก็คือความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 17 นิ้วนะครับ รุ่นนี้เราเคยรีวิวไปนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 23 ถึง 24 นิ้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ อยู่ที่ 17 นิ้วนะครับ ความยาวด้ามยังคงเดิมนะครับ อยู่ที่ 13 นิ้วนะครับ วิธีการเอาออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปลดล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมใบมีดกันก่อนนะครับ ความยาวใบมีด 17 นิ้วนะครับ ด้ามอีก 13 นิ้วนะครับ ก็กำลังพอดีนะครับ เล่มนี้นะครับเพิ่งเสร็จเลยนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ยังว่างอยู่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับ ส่วนตัวที่เราเคยรีวิวไว้นะครับ ก็มีลูกค้านะครับสนใจนะครับ แล้วก็สอบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนั้นเราทยอยนะครับ ทยอยเร่งส่งให้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะล่าช้าหน่อยนะครับ แต่ในส่วนของตัวช่วงปีใหม่นี้เราเร่งงานให้นะครับ เร่งงานทำเดี๋ยวจะทยอยส่งให้ภายใน 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นี้ก็จะส่งให้นะครับ เกือบหมดทุกคนนะครับครับ นะครับ ให้ชมกันอีกครั้งนะครับ ตัวด้ามนะครับ และตัวฝักนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงรมดำนะครับ ถักให้ด้วยเชือกนะครับ ดูนะครับ ถักให้ด้วยเชือกนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ถักเชือกแดงนะครับ ไว้รัดเอวนะครับ หรือสะพายก็ได้นะครับ ตามความถนัดนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะถักเป็นเชือกนะครับ เป็นทรงโบราณเลยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ เล่มนี้นะครับ ยังโสดยังว่างอยู่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นล็อกนะครับ จะเป็นล็อกกดเข้าไปนะครับ จะคลายล็อกก็กดหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ความยาวใบมีด 17 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.4 นะครับ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เปิดคมพร้อมใช้งานนะครับ เปิดคมพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบยาวมากนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับกำลังเหมาะเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบยาวมากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีใหม่นะครับ ก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะครับ FC แล้วก็แฟนๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ